ลืมข้าวเนาะ
ก็ดีนะเนี่ยเอาเงินอีแม่นี่ไปล่องเราแล้วเงินที่ข่อยฝากใส่หนี้ยายเอียนอะใส่หนี้เล่าหรอมันบ่
อ๋อ ไอ้ใส่ละจ้ะ
เฮ้ยโล่งใจใส่หนี้เบิดแล้ว
<laughs> ใส่ซื้อของเบิดละจ้ะใส่ซื้อของเบิดละจ้ะเรียบร้อยบ่เหลือจักบาทเลยจ้ะ
ฮะ
บอกป้าบ่ได้ดอกจ้ะ มันเป็นความลับสองต่อสองถ้าหากว่าอันเออไม่หัวไอ้อินตายแน่
เอา ไออิน ไออินมาแม่มากินข้าวอ้ายไม่สิไปเอารถมาท่านนี่นี่
จ้า ได้ยังกินเนาะ
ตำแก้วจ้ะ
ตำแจ่วตำแจ่วอีกแล้ว โอ้ แล้วมันมีแต่แจ่วเนี่ยวะ
อุ้ยอินมีหลายอย่างเลย
บ่ ในกระทะล่ะทอดอย่างเนาะ
อ่าทอดแก้วจ้ะ
ทอดแจ่ว เออเฮ้ยในหม้อ ยัง
ในหมวกอะต้มแก้วจ้ะ
ต้มแจ่ว เล็กย่างน่าจะย่างป่ามันเป็นวะ
ปิ้งแก้วปิ้งแก้ว
ปิ้งแจ่ว
อืม
ว้า มีแต่แจ่วกับแจ่วนั่นบอกกินดอกซะนะเดี๋ยวไอ้เข้าไปในเมืองไปหากินข้าวขาหมูดีกว่า
เขาขาหมูติ
เออนี่มันสิแซ่บเนาะ
เอิ่มไออินไออินซื้อมาฝากไม้น้ำไหนบ่ไม่อยากกินข้าวขาหมูอ่ะ
อยากกินข้าวขาหมูคือบ่เฮ็ดข้าวขาหมูกินฮะ
เอา
เอ็ดแจ่วเนี่ย
ทำไมบ่เห็ดแก้วไม่สิได้กินข้าวขาหมูติ
เออสนะเดี๋ยวซื้อมาฝากหรอก เอามาค่ะเงิน
ไออินมือว่านนี่ให้ไปเศร้าบาทน่ะเบิดละติ
โอ้ยสาวบาทหนึ่งไม่ใช่ใส่ทั้งชีวิตเลยบอกเหรอ
เจ้านี่ใส่เงินเปลืองเนาะ
เอามาโอ้ยร้อยหนึ่ง
ทอดมาแปดสิบเด้อ
อ้าวบ่ได้ให้เบิดหรอ
เฮ้อเราก็อย่าลืมซื้อข้าวขาหมูมาให้พร้อม
สาวบาทนี่นะ
นั่นละ
โอ้โหข้าวขาหมูนี่นะ
พี่ไป เฝ้าไปเฝ้ามาพร้อม
ข้าวขาหมูยังขายสาวบาทวะ
อย่าลืมข้าวขาหมูไหมเด้อ
จ้า
เฮ้ย เฮ้ยมาตำแก้วแล้วจะกินข้าวขาหมู
มีไผอยู่บ่เนาะเฮือนหลังนี้ไหม ฮัลโหล มีไผอยู่บ่เนี่ย มิดจีรี ใส่วะ เออ
มันไผ่วะ หมาตัวไหนมาเห่าอ่ะ
มาตัวนี้จ้ะ โอ้โหเปิดประตูกระบบเบิ่งเลยวะ
อ้าวไออิน ไออินจะมาอหย่างนี้
เอ่อ
เจ้าอหย่างมาเนาะ
ไข่ พุทรา ผัวอยู่เฮือนบ่
บ่อยู่จับไปตลาดในเมืองแต่เช้าพุ่น
ไปตลาดทักที เอ่อพุทราอ้ายขอจับนมหน่อยนะ
จะเป็นบ้าตีอยู่ๆมาขอจับนมข่อย
เอ่อเอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ที่แม่ให้ไอ้จับนมเนี่ยไอ้สิเอาไข่ให้เครื่องแผงเลยเอาวะ
บ่บ่ได้เห็นแกไข่ปานนั้นดอก
เออถ้าฉันไอ้ให้แผงนึงเลยสาว
แผงนึงเลยบ่
อืม
ข้าสันกระจับโลดมาเอาไข่มา อ้าว ฉันก็จับโลดเฝ้าจับเฝ้าไปจังไอทีมา
อ่า อุ้ย
จับแล้วก็เฝ้าไปจนไอทีมา
ฮะฮะสิมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปเลยจับแล้วก็เฝ้าไป
เฮ้ย
ภาษาจับนมจำหนีได้ใครตั้งหนึ่งแผง คักครับ
เนี่ยจ๋าไอ้อิงมาเอาไข่มาให้แล้วเหรอ
โอ้ย ไอที่ จ้าแล้วเจ้าหูได้จังไหนว่าไออินเอาใครมาให้
เอาคืองี้ก็พอดีรถพี่เนี่ยมันยางแตกใช่ไหม พี่ก็ฝากไข่ให้ไอ้อิงเอามาให้ผู้ซากองแล้วพี่ก็เอารถไปซ่อมเพื่อกลับมาถึงเนี่ย
เอ้าอันนี้ใครไอทีบอ
ใช่นะสิ
อิน
อ้าวมีอะไรอ่ะ
บ่มีอย่างจ้ะฉันเอาไข่ไปเก็บกันเด้อ
เกิดอะไรขึ้นวะ
หาปูหาปลาก็บ่ได้แต่แม่มันหายากเด้อปูปลาน้าเหี่ยวนี่ เอา เอาไฟสิไม่เฮือนไม่ซานโอ้ยลูกเต้านี่มันก็บ่เบิ่งแท้น้อนี่ โอ้ยแต่มึงเงือชีวิตลูกกูใช่ปะ โอ้ยอีไหม มึงเฮ็ดเนี่ยของมึงอยู่นี่เหรอโอ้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 ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยไม่ เอา เอา
ไออินอยู่บ่จ้ะ
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซา ตัวมาถามหาอีกเฮ็ดอย่างนี่
หนูมีเรื่องสิคุยกับไออินหนูบอกป้าบ่ได้ดอกจ้ะมันเป็นความลับสองต่อสองถ้าหากว่าอันเออไม่หัวไออินตายแน่
โอ้ มันขนาดนั้นเลยตีพุทธา
แม่นจะป้าห้ามบอกเออไม่เด็ดขาดเลยเด้
เออรับรองเลยป้านี่สิบ่บอกผู้ใดเป็นเด็ดขาดป้านี่สิอืมพูดสิปากเก็บไว้เป็นความลับเป็นอย่างดี
ฉันเอาหอยมา
หอยติละ <laughs> ได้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 เฮ้ย หอยบ้านแมวที่มันฟังได้
เอาหูมาเอาหูมา
โอ้ยอีนี่แม่เอาหูกับหู
ไอเอ็น ไอเอ็น
อืม อะไรล่ะ
เอ้า อยู่นี่บ่
เอา ไม่อยากภาษา
มาเนี่ยเจ้ามีใครมาแลกจับบ่ล่ะ
จำนมเหรอบ่
แมน
บ่มีแล้วมื้อนี้บ่มีไข่จักหน่วยเลย
บ่เป็นหยังข่อยสิให้จับฟรีข่อยสิให้จับฟรี
ให้จับฟรี
แมน
นี่เว้าอีหลีมันบ่นี่
อีหลี
ว้าย ให้มันบ่จับมันก็สุนัขเท่านั้นแล้ว <coughs> มาสั่น <laughs> แหกหมานเว้ยมื้อนี้ <sighs> เอาละเด้อจับละเด้อ
จับโลด
อืมเอ๊ะจับฟรีดิจับแบบไหนเนาะ
ไม่มึงเห็นบ่
อื ม
ผู้ใดเห็นบ่
ไอ้อิน
ไอ้เฮ้ยเอียงไหม
เจ้าเฮ็ดหยัง
อ๋อเอ่อบ่มีหยังนี่ดิคือไอ้กับพุทธาดิแค่คุยกันบอกกันซื่อๆเด้เด้
ข่อยเห็นนะอินว่างหันนี่เจ้าจับน้องผู้ซ่ามันบ่
ก็ยังว่าบ่ได้จับก็ยังว่าแค่บอกกันซื่อๆ
ว้าวซื่อๆอีหยังเจ้าจับนมข่อยแท้ๆนี่ล่ะเอ้ยไม่ก็เห็น
เออแมนกูก็เห็นคือกัน
อ้าว อ้าว
ไอ้อินเอ้ย
บ่ฮู้ล่ะถ้าเจ้าบ่อยากมีเรื่องอ่ะเจ้าจ่ายข่อยมาเลยพันห้า
เอ่อ
พันห้า เดี๋ยวเด้อพุทธา สมสาจับนมซื่อๆนี่ตั้งมาพันหาเลยติภาษาไหนอินอ่ะเสียให้เอื้อยนี่เป็นล้านแล้ว
เอ่อ
ข่อยบ่ฮู้แล้วถ้าบ่ยอมจ่ายข่อยนะข่อยสิให้หูทางหมู่บ้านเลย
เออมายินจ่ายมันไปเลยถ้าเกิดเรื่องนี้บานปลายฮอดบูบ้านอื่นนะโอ้โหกูนี่จักเสียวหน้าไปซุกไว้มองไหน เอออีหล่าไม่ลูกบ่อายกับเจ้าติลูกจ่ายมันไปเลยลูก
เออแม่นได้ไหมไอ้ขอเงินนะพันห้า
พันห้า
พันห้าเขาบอกว่าพันห้าเนาะ
บ่อยากอายนะ บ่ให้มึงหรอกอิน
เออนะมันได้เลยไหม เอานะ นับเอง
เอามาเอามา
เอา
เอามาแบบนี้ล่ะ
อิน เฝ้าเมียเฮียนเดี๋ยวนี้เลยนะไปเที่ยวข่อยเลย มา
เออ เกือบกระขาดละใหม่
เฮ้ย อีผู้สา ลืมอย่างหรือเปล่า
ลืมหยัง
อืมอืม
หยัง
เดี๋ยวนี้ห้าร้อยที่ว่ากันไว้นะ แต่มาเลย เออแค่นี้แหละ
ไปกันเด้
เอาแม่
ฮะยัง
เอาเงินมาในใส่น่ะ
อ้าวเงินค่าใครของแม่ลูกล่ะอย่านะอย่ามาตัวของเป็นเจ้าของนะ
ค่าไข่ อ๋อ
เขี้ยวยังไม่ทันได้สีอยู่ นี่ตายตะเวียก ป่านได้เวียกกูสิเศร้า สิแล้วไอ้เทื่อวะ อืม อู้แต่ละมือแต่ละเว้นเว้ยไม่ได้ไปสายหาหมอหาหมูใส่ละกู
เออไออิน
ฮะ
เดี๋ยวไม่อ่ะฝากเงินน่ะไปให้ยายเอียดในเด้อสองร้อย
ฝากกันแกโอ้ยมือใหม่บ่ได้บ่ไหม ตั้งแต่เช้ามาในไอ้ยังบ่ทันได้เช้าเฮ็ดเวียกอยู่ได้นี่ จักซักผ้าจักล้างถ้วยล้างจานจักเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยังบ่ทันได้เช้าเลยได้ไหม
นี่ไออินเจ้าสิโจมีหยังกระดอกกระเดี่ยเนี่ยฮะ เจ้าอ่ะบ่มีน้ำยาเฮ็ดงานบ้านไปแล้วมันดีแล้วตัวฮะหรือว่าเจ้าสิให้คอยหาผู้ใหม่ไม่ให้การบ้านแทนเจ้าฮะ
อ๋อ โอ้จ้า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 ฝากก็ได้จ้า
อ๋อแค่นี้ล่ะเราอย่าลืมนะต้องไปจ่ายเล่ามือนี่ถ้าบ่จ่ายเล่ามือเนี่ยต้องคิดดอกร้อยละห้าสิบบาทเลยเนี่ย
ร้อยห้าสิบเลยบ่
อืม แล้วไอ้อิน เจ้านี่อย่าเอาเงินไปที่แตกเราเด้อ
โอ้ไม่เอ้ยไอ้ได้เศร้าแต่โดนแล้วไอ้พวกนี่หาของมึนหมองมึนไอ้บ่แต่แล้ว รับประกันได้เชื่อใจไอ้ได้
อืม แค่นี้ละไม่สิเฝ้าไปไม่สิสวย
จ้า เอ้ย เอาโอ้โหแม่เฒ่าแต่งตัวบู้ได้วะสิไปไสได้เนี่ย
เออ
ไปหาผู้บ่าวเฒ่าทั้งไหนหรือว่าไปหาบ่าวสำน้อยวะ
อ่ะ มาฆ่านี่แม่ ว่าวกวนตีนกูจะเศร้าแล้วเนาะมึงนี่เนาะ ปากบ่ดีนะมึงกูมีนัดกับหมอ
นัดกับหมอ
เออ
หมอลำตีโอ้ยแม่ยกใหญ่เอ้ยแม่ยกใหญ่เอ้ย
เป็นไหนนี่แหละยกกูหรือว่ามึงเสียหมอลำก่อนอีกเรื่องฮะ
หมอลำก่อนอีกเรื่องอยู่ใส่
เออ เนี่ยเนี่ยกูจะจัดให้เอาว่าเอาว่า
อ๋อ
มื้อนี้กูจะไปหาหมออยู่โรงพยาบาลมื้อแลงกูจังสิกลับมาย่านบ่ทันเอออินเดียวกูฝากเงินไปให้หลวงพ่อเด้อไปเป็นธุระให้กูเนี่ยเอา
ฝากอีกอะ
ฝากทำบุญทำทานเด้อเอา ไปฮอดหลวงพ่อเด้อล่ะเงินนี่นะมันไม่ได้ไปแสดงเราเบิด
โอ้ ทั้งเมียทั้งแม่เฒ่าเลยบาทเนี่ยคือกันแม่เลยโอ้ค่อยเศร้าแล้วก็ยังว่าไอ้พวกนี่แม่กินเหล้ากินเหล้านี่ฮัน
เอา เศร้าละ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
โอ้ย มาขี้โม่อยู่คันมึงเศร้าเราได้นี่นะกูว่าน้ำคือสิท่วมหลังเป็ดหรอวะ ไปแล้ว
น้ำ
ย้ายมาทัน
น้ำท่วมหลังเป็ด มันท่วมอยู่บ่วะ
ปีใหม่ ปีใหม่ โอ๊ยอยู่ใส่ ปีใหม่
อ้าวอุ้ยศอกอุ้ย
เอาไอ้มาแต่เหิงนี่
บาดมาแต่เหิงว่าซันนั่งกุ้งมกอยู่นี่ก็บ่เห็นทีโอ้ยไอ้อยู่นี่ตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นน่ะ มาอย่างนี่แล้วนี่หยังเอาไก่มาหยังอ๋อเอาไก่มาให้ใหม่ต้มบ่ฮะ
บ้าตีอ้าย ไก่เนี่ยเป็นลูกไก่พันยักษ์เลยข่อยเนี่ยซื้อมาจากเมืองฝรั่ง นี่ราคานี่ลูกไก่เนี่ยสิบอกว่าโตหนึ่งอะราคาเกือบหมื่นพู้นแล้ว
ราคาเกือบหมื่น
แมน
อันนี้เป็นลูกไก่
แมน
ลูกไก่ยังซ้ำนี่แล้วแม่ไก่มันสิบ่ซ้ำเฮือนี่บ่เฮือ
โอ้ย
โอ้ยมาเว้าโพดเถอะเว้ยยังก็แพงขนาดบ่นี่นะ
แมน
เอ้าแพงกว่านี้ไอ้พิธีบ่สิบ่ว่าบ่ฮะ
โอ้ยก็ดีละมือนี้อ่ะไอที่เพิ่นสิกลับมาจากกรุงเทพ ถ้าไอที่หูโอ้ยข่อยต้องตายแน่เลยอ่ะ
อ๋อ
ข่อยจะเฮ็ดจังไดเนี่ยข่อยก็เลยว่าเสี่ยวไก่มาฝากไม่ไว้
อ๋อมาฝากอ้ายนี่
อืม
เออก็ฝากได้อยู่แต่ว่า ถ้าฝากไว้โดนเนี่ยอ้ายบ่รับกันความปลอดภัยเด้อาจจะอยู่ในหม้อต้มเลยเด้
อืม
อาจจะอยู่ในหม้อต้มเลยเด้
อืม บ้าที่อ้ายเอาจะสองอาทิตย์ก็พอ ไอ้ที่เราอะมาอยู่เนี่ยสองอาทิตย์เองเดี๋ยวเพิ่นก็กลับกรุงเทพแล้ว
สองอาทิตย์
อืม
เอาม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 าใส่
เอามาเอา
มามา
จับดีๆด้วยระวังนกโบแมน
อืม เอาโอ้โทษโทษโทษ
โอ้ยจอกหลอกจากแหลกก็ได้นะ โอ้ยโรเบิร์ต
ซื้ออย่างก็
โรเบิร์ต
โรเบิร์ตโอ้
โอ้ย
เออได้ได้ได้ อ่ะ
ไปก่อนนะลูกเนอะ
อยู่ซื่อๆโรเบิร์ตโรเบิร์ต สิ อยู่นี่อยู่นี่ โอ้เธอ จี มาจากกรุงเทพเลยบอกวะ หักเถอะวะ คือยังว่าลวงหลายแท้เดี๋ยวนี้เอานั่งนั่งนั่งก่อน
เอ้ย
มามาฮะ
เดี๋ยวนี้มึงกลัวเมียจนถึงขั้นว่าต้องมาทำงานบ้านแทนเมียเลยเหรอ
นั่งก่อนนั่งก่อนเว้าอย่างมาฟัง
เออ นั่งอยู่นั่น
คือว่าจะคือว่าอย่างที่ คือค่อยบ่ได้เฮ็ดการบ้านให้เมียนะเฮ็ดการบ้านให้เมียบ่ได้เดี๋ยวนี้เมียก็เลย ให้ค่อยเนี่ยเฮ็ดงานบ้านแทน
มึงเนี่ยนะ ยังดูหนุ่มดูแน่ยังไม่แก่เลย ทำการบ้านไม่ไหวละ โอ้ยแบบนี้ระวังนะอีใหม่เนี่ยมันจะไปให้บ้านอื่นทำการบ้านให้นะ
โอ้เจ้านี่เนาะเป็นหมู่เป็นพวกกันเจ้าคือว่าแบบนี้วะ
เออเออนะกูก็แค่เป็นห่วงมึงนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีตัวช่วยนี่เลย
ฮะ
เอามาจากกรุงเทพวันนี้กูเลี้ยงเอง
โอ้ แนวเป็กบ่ เอ่อแต่ว่าค่อยได้สัญญากับใหม่ไว้นะว่าค่อยสิเลิกได้เดี๋ยวนี้
อืม ไม่ต้องพูดมามานี่เคียวมือละอ่าเอาไป
บ่ได้เว้ย สันเป็กเดียวละ
เออเอาไป
เป็กเดียวพอเด้อ พอกินข้าวแซ่บละ
เป็นไงรสชาติ
โอ้หอนท้องเวิบเลยพอแล้วพอ มันมันมันเดี๋ยวค่อยตากผ้าให้มันแล้วก่อนนะ
เออ
เออ
บอกแล้วว่ารสชาติดี มาไอ้ เคี่ยวมือแล้วจะบกจะบก
คือค่อยจะบอกตรงนะคือค่อยเลิกเลย ค่อยได้สัญญากับไอ้ใหม่กับแม่เฒ่าไว้นะ
โอ้ยกิโลกิโล ยังไม่มีใครกลับมาหรอก กินแค่นี้เดียวไม่เมาเร็วๆแล้วก็ตัวนี้นะ เป็นยาสมุนไพรอย่างดี กินแล้วรับรองมือ คึกอย่างม้าเลยคึกอย่างม้าเลย มอม้าคึกคักอ่ะจำไว้มอม้าคึกคัก
มาคึกคักมอ
เออ
คึกคัก เอาแต่นะ พอนะ เล็กเดียวพอ
อืม
จะตากผ้ามันแล้วก็
มาไอ้
นะ
อีเจ้าบกคิวมือแล้ว
พอละมั้งพี่ที พยันตากผ้าหมดแล้วนะเดี๋ยวใหม่มา หายค่อยได้เนี่ย
อ่ากินโลดไม่เมาหรอกนึกเอาไว้ในใจมอมาคึกคะมอมาคึกคะ
ครับ
เออ
อาสระ พอละสำนีกับพอละเด้อ
มามามาอีถึงคิวมือแล้ว
พอละบัว
เออ อ่า อ่าเฮ้ย
เอา คุณเบิร์ดแล้วเนี่ย ฮะ
หมดแล้ว อ่ะ
เออ
เออ
มามาซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
เงิน เอออี พอดีเงินกูก็หมดพอดีด้วย กูทำงานได้เงินเท่าไหร่กูก็ส่งมาให้ น้องคีเมียกูหมดเลย
เบิร์ดแล้วบ่เนี่ย
เออ กูว่า
บ่ยากบ่ยาก
พอเถอะ
นี่เด้
อืม
นี่เด้
อืม
ค่อยมีอยู่ บ่ยาก
อ่า
เดี๋ยวค่อยเลี้ยงเจ้าเองในฐานะบ่เห็นกันโดนนะ อ่า
เออ
เดี๋ยวค่อยไปเติมก็ได้
เออ
เดี๋ยวไปเติมมาก่อนแป๊บเดียว
เออมันต้องอย่างนี้สิ กูรู้นะว่ามือไม่ใช่เพื่อกิน มือเพื่อแทะ มือไม่ใช่คนประเภทเลิกซื้อ จะกินเอาอย่างเดียวเหรอ
มาแล้ว เตรียมเตรียมเลยว่ะ
โอ้ยทำไมมาไวแท้วะ ยังไม่ถามมั่วเลยมึงมาแล้ว
เดี๋ยวท่านค่อยเปิดหัวกันนะ
เออเป็นไงสู้เหล้ากูเทได้ไหม
คือกันนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
เออโอ้ยเราบ้านนอกเราแซ่บกว่า
โชว์แก้ว
เอายกยกยก
อ้าว ไอ้ นี่กับแค่บ้ามือไม่มีเลยเหรอมีแต่ผ่านนี่เหรอมึงจะบ้าเหรอให้กินเหล้ากับผ่านเนี่ยนะ
ก็ระบบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบนยักเดี๋ยวหาให้
เออ
ปลา ขังไว้เห็นไหม ปลาขังไว้อยู่ในโอ่งเบิดแล้วนี่วะ เบิดเลยวะ ดี
อะไรอะไร
ดี
เอา เมี่ยงวะ มาหรือว่าคนมากินวะป้าด มีชีวิตรอดอยู่ บักอิน บักอินเอาโอ้ยบักอินตื่น
ไป เอา
เอา
มาฮอตคิวค่อยหรอบอกพี่ที่เลยนะ
เอา เอา
เย้ อุ้ย อ่ะโอ้ยพิธีเปลี่ยนไปเหรอ
นี่แม่มึงอย่างกูนี่
อ๋อ
ใส่ใส่มึงบอกว่ามึงสิเศร้าเราฮะมามันเคยกินจังไหนมันก็กินอยู่คือเก่า
เออ โอ้ยคือว่าค่อยแบบว่าพิธีเพิ่นมาจากกรุงเทพใหม่ๆไงก็เลยนั่งกินเป็นหมู่ของเราเล่นซื่อๆดอก ยังดอก
มึงบอกว่าจะโมงจะยามเลยนี่
อ๋อ จักเลยเหรอจักโมงแล้ว
ห้าโมงแรงแล้ว
ห้าโมงแรง
เออ แล้วมึงไปรับได้ตอนใดนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิน กูใส่มึงไปวัดไปวาหาหลวงพ่อไปกูยังนี่
ตายเออ ลืมลืม ไม่ได้ไป
โอ้ โอ้ยหวังพึ่งอย่างบ่ได้เลยเนาะ บ่ได้ไป
เออ
ทางสั้น เงินกูเด้เอามา
อ๋อเงินที่เจ้าฝากค่อยไปเฮ็ดบุญ
เออ เออเอามา
เออ ลงนี่ลงนี่เบิดละ
ฮะนี่นะ
เออ
โอ้ยบักผ้ากูเบิดคำสิว่ากับมึงกูเอาเงินให้มึงฝากไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมึงเอามาแดกเลยนะแดกอันนี้นี่นะ มึงเอาสมองส่วนใดคิดว่าฮะ มึงเอาสบอเอาสบอฮะ
เออ
แม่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 เดี๋ยวเกิดอีหยังคืนนี่คือเสียงดังคักแน่แท้ล่ะ
ไม่แม่สูนให้มันหลายวะ แม่ฝากเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเบิ่งดูนี่มันเอามานี่ลงนี่ลงนี่เบิด
เอาไอ้อินเจ้าเครียดจังสิเอา โอ้ยเจ้านี่เนาะไว้ใจบ่ได้อีหลีเลยเนาะ
ลืมข่าวเนาะ
ก็ดีนะเนี่ยเอาเงินอีแม่นี่ไปล่องเราแล้วเงินที่ข่อยฝากใส่หนี่ยายเอียนอะใส่หนี่เล่าหรอมันบ่
อ๋อ ไอ้ใส่ละจ้ะ
เฮ้ยโล่งใจใส่หนี่เบิดแล้ว
<laughs> ใส่ซื้อของเบิดละจ้ะใส่ซื้อของเบิดละจ้ะเรียบร้อยบ่เหลือจักบาทเลยจ้ะ
ฮะ บักอิน เจ้าขึ้นเป็นคนจังสี่อะ หามึงเอ้ย
ดีนะที่ข่อยบ่ฝากเงินไว้กับอ้ายอินบ่ซั่นก็บ่เหลือคือกัน
อ๋อ ก็เรืออยู่จ้ะ
โรเบิร์ตข่อยอยู่ไสล่ะ
ก็ นี่เด้ เรืออยู่จ้ะ อยากบ่
ข่อยบ่อยากข่อยหมายถึงโรเบิร์ตอะไก่ข่อยอะแหม
ก็ นี่เด้จ้ะโรเบิร์ตโรเบิร์ต <laughs> เรือสำนี่ละจ้ะ
โรเบิร์ตเต็มตัวนะ
เออนี่ละที่แรกมันก็เต็มตัวอยู่นั่นแหละแต่ว่าพอดีกับแก้มมันเบิร์ดมันก็เลยเหลือสำนี่อ่ะ
บักโรเบิร์ต ไออินเจ้าคือเห็นจังซี่
เออไว้เออไว้สิมาโทษไอ้คนเดียวไม่ได้เด้คือพิธีผัวเจ้าก็กินคือกันอะต้องโทษพิธีนะแม่ อยู่แล้วกู
บักโรเบิร์ต
บักอินอุ้ย
หืม
มึงมึงมึง
ไปแม่
มึงเอาเงินขึ้นมาอย่างนี้
ไป
หน้าก็ไม่เห็น